สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมมะเขือเทศอีกแล้ว มะเขือเทศที่บ้านท่าลาดค่ะ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม นี่มะเขือเทศที่เก็บเมื่อเช้านี้เนี่ยค่ะ เยอะมาก นี่ยังไม่หมดนะคะเนี่ย เนี่ยสุดลูกหูลูกตา ฝั่งนู้นก็ใช่ค่ะ เก็บอยู่
เหมือนเกาหลีไหม
ที่นี่เยอะมากเลย ฝั่งนี้เป็นยาสูบ ฝั่งนี้เป็นยาสูบค่ะ เป็นรถนะคะ รถที่จะมารับมะเขือเทศ ไปส่งที่โรงงานค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บค่ะ ดกมากเลย โอ้โห แดงๆ นี่ดกมาก เห็นไหมคะ มะเขือเทศยังไม่เก็บ อย่างดก อันนี้เป็นคนงานที่มาเก็บมะเขือเทศวันนี้ค่ะ เยอะมากเลย เก็บใส่ถังอย่างนี้นะคะ เขาจะเอาเก็บเป็นลูกๆ แบบว่า เขาจะเก็บแบบนี้ใช่ไหม เขาไม่เอาตรงนี้ เอาควัน เอาตรงนี้มันออกด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้มะเขือเทศพันธุ์อะไรรู้ไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นคนงานป่ะค่ะ
จ้า
คนงานค่ะ เพิ่นบ่ฮู้ว่ามะเขือเทศพันธุ์หยัง แต่ว่ารับจ้างเก็บจังได๋คะเนี่ย ฮะ เป็นลังบ่ค่ะ <laughs> เออ ผู้ใดตอบได้เนาะ มะเขือเทศเขารับจ้างจังได เป็นลังหรือว่าจังไดค่ะ รับจ้างเก็บจังไดกันมื้อนี้ แค่นี้มะเขือเทศนี่ อันนี้เต็มถังแล้ว เดือนละจักร้อย คนงานเฮาเก็บมะเขือเทศอยู่ เพิ่นบอกว่าเดือนละ 2,000 นี่ค่ะ มะเขือเทศเพิ่นดกดก จะมาปลูกพร้อมบ่เนี่ย คนงานเนี่ย ปลูกพร้อม ปลูกพร้อม เก็บพร้อม ถ้าอีดี ทั้งปลูกทั้งเก็บ เบิ่งมะเขือเทศอีหยังคือมาดกคักดกแน่แท้ จะว่าปลูกจังได ตรงนี้มะเขือเทศตรงนี้ดกมากเลย ตา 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 ดกอะไรขนาดนี้ มะเขือเทศ อู้ ดก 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 ดกมาก อย่างดกเลย สุดลูกหูลูกตา สวัสดีค่ะ ไอ้คุณน้าชื่อหยังค่ะ
พ่อมงคลครับ
เจ้าของสวนเนาะ
ครับ ครับ
ปลูกมะเขือเทศนี่จักไร่ค่ะทั้งหมดเนี่ย ที่เขาเห็นอยู่เนี่ย
20 ไร่
ป๊าด 20 ไร่ มีคนงานเก็บพร้อมเด้อค่ะ
หกคน
คนประจำหก
นี่คนงานประจำ
จ้างเป็นเข่งหรือเป็นมื้อครับ
หกคน
เป็นมื้อบ่
เป็นเดือน
รายวัน
เป็นเดือน
อ๋อ เป็นเดือนเลย
ครับ นั้นมันเป็นไรเข่งตัวนะครับ
บางที่ก็จ่ายเป็นเข่ง
ถ้าเป็นเข่งนี่เข่งจักบาทค่ะ ค่าเก็บ
20 บาท
เข่ง 20 บาทเนาะ ถ้าจ้างเป็นเข่ง เข่งสิ ค่าจ้าง 20 บาทเด้อค่ะ ค่าเก็บ วันนี้พันธุ์หยังค่ะ มะเขือเทศที่ปลูก
ตองสอง
อ๋อ ตองส
อ๋อ พัน
ดกคักดูแลง่ายบ่คะเนี่ย
ครับ
ดูแลจังไดบ่เนี่ยเอาปุ๋ยเอาหยังใส่ธรรมดาเลยบ่
ครับใส่ปุ๋ยใส่น้ำฉีดยา
อ๋อ
น้ำมาแต่ไส
น้ำมาจาก
น้ำโขงน้ำบุ้ง
น้ำโขง
น้ำโขง
บ่น้ำคลองน้ำโขง
อ๋อไอ้ฝั่งนี้เป็นน้ำคลอง
ครับ
อ๋อนี่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็เป็นยโส
ทั้งหมด20ไร่มื้อนี้คาดว่าจะได้ยักเข่งค่ะคือจังหลายค่ะผุนสุด
ประมาณ200นะครับ
ป้าด200เข่งมื้อนี้คาดว่าจะเก็บได้ประมาณ200เข่งเด้อค่ะ200เข่งขิงสิเด้
30โลเนาะเข่งละ30โลบ่
ไปส่งเพิ่นเฮ้อเพิ่นมารับเอาค่ะ
มารับเอา
อ๋อเพิ่นมารับเอา ไอ้โลจักบาทค่ะส่ง
350
3บาท50
3บาท50อันนี้พันสามตองสองคือกันเนาะอ๋อเขามีคนเอาพันธุ์มาให้ปลูกบ่อ๋อเอาพันธุ์มาให้ปลูกพร้อมแล้วก็รับซื้อพร้อม มารับซื้อที่สวนเนาะ
เอาไปจ่ายค่าเม็ดครับ
คาดว่าปีนี้จะได้ผลผลิตหลายป่ะค่ะ
ได้หลายอยู่แต่ว่าราคาบ่ดีครับ
ราคาบ่ค่อยดี ปีที่แล้วราคาดีป่ะค่ะ ปีที่แล้วราคาดีได้บ่เป็นจะได้เป็นแสนพุ่นบ่
ได้อยู่4-5แสน
อ๋อปีที่แล้วเพิ่นว่าเนี่ยค่ะ พื้นที่20ไร่ปีที่แล้วราคาดีได้4ถึง5แสนฟังพุ่นกับแม่เด้อค่ะกำลังเก็บมีหลายค่ะ
เทศจะเดือนใน3เดือน
ครับ
3เดือน
ปีนี้บ่ได้นะปีนี้
ปีนี้ราคาบ่ค่อยดีเพิ่นอาจจะไปบ่ได้ถึงเท่าที่ควรนะคะ ก็แล้วแต่ว่าราคาดีบ่ดีเนาะปีที่แล้วจักบาทค่ะได้
ต่ำมัน7บาท
ปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้ว7บาทบ่ได้4ถึง5แสน20ไร่
สองนี่เนาะ
ปีนี้อาจจะบ่ถึงนะคะเพราะว่าราคาบ่ค่อยดี
สอง3บาท
3บาท50
3บาท50
เครื่องนึงอยู่
ครึ่งหนึง
เครื่องหนึง
แสนกว่า
เกือบ3นี่ดอกว่าหนูว่ามันโดกคักเนี่ย
ดกเลยเนาะ
ทายไปโดกโดกมีแต่บักเขือเทศแดงๆเนี่ยโอ้ยมันโดกคักโดกเนี่ย
ลูกคักอยู่
โดกคักปีที่แล้วดกกว่านี้บ่
คล้ายๆกัน
โอ้โหปลูกยังได้ดกคักเนาะแต่ก็บ่ขาดทุนนะคะเนาะ
บ่ขาด
ก็อยู่ได้เนาะ
ก็อยู่ได้
เพราะว่า
กำไรน้อย
กำไรน้อยอยู่ซื่อ
แต่ปี
ก็ดีเนาะมีแนวเฮ็ด
ปีละครั้ง
อันนี้อยู่เอ้ยบ้าน
ปลูกข้าวโพด
อ๋อเซนนี้ปลูก
อ๋อเสร็จนี่เพิ่นว่าจะปลูกข้าวโพดต่อเด้อค่ะข้าวโพดต่อเลย
งาน
โรงงานที่กัน
อ๋อเขาโรงงานฟังแถวนี้ดีเนาะมีเขามารับถึงที่เลยค่ะ
ข้าวโพดก็ถึงที่เลยครับ
ถึงที่ โอ้แถวนี้
รถพ่วงเหมาเลยข้าวโพด
ที่บ้านท่าลาดบ่คะนี่
บ้านแพงอำเภอ
โอ้อำเภอบ้านแพง
นี่เพื่อนแทงนะ
นี่อำเภอบ้านแพงเด้อ
แต่คนทาราชมาปลูก
อ๋อเพิ่นว่าปลูกมะเขือเทศก็มีคนมารับถึงที่ข้าวโพดหลังจากเอามะเขือเทศออกเลยก็จะปลูกข้าวโพดต่อก็มีคนมารับถึงที่อีกอู้ดีเว้ยเฮ็ดหยังก็มีคนมารับก็โอเคเนาะปลูกแล้วยังมีคนมารับนะ
รถพ่วงผมมาเอา
โอ้โห รถพ่วงมาเอาเลยเด้อค่ะ ก็ถือว่าเฮ็ดให้เกษตรกรมีรายได้เนาะ
ครับ
ค่ะ เบิ่งมะเขือเทศเพิ่นหลายค่ะ เออ เบิ่งถ่ายมะเขือเทศก่อน ดกอย่างคักเลย เอามาดูมะเขือเทศอีกรอบหนึ่ง
ฮะ ครั้งที่ 10 แล้วเนี่ย
อันนี้เก็บครั้งที่ 10 แล้วนะคะเนี่ย มีดที่ 10 แล้ว ยังดกขนาดนี้เห็นไหมคะ ดกมากเลย เฮ้ย สะออนมะเขือเทศเพิ่น นี่แม่นออนซอนหลายเบิ่ง นี่แม่นดกคักดกแน่
บรรยากาศที่เกาหลีวะ
มะเขือเทศดกมากเลยค่ะนี่ โอ้โห สุดยอดเลย
ได้เก่งกว่าเท่าไหร่
200 เข่งค่ะวันนี้ ประมาณ 200 เข่งเพิ่นว่า เจ้าของบอกว่าประมาณ 200 เข่งนะคะเนี่ย สุดลูกหูลูกตาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ